สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมารีวิวนี่เลยครับ เป็นผลไม้อบกรอบของกูดี้นะครับผม นี่หาซื้อได้ที่ Shopee นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผม เห็นไหม ว้าว ถ้าดมกลิ่นมันก็จะไม่ได้กลิ่นนะ อร่อยครับ มันมีความแบบหวาน หวานมัน นี่ขนุนแปลกมาก นี่ผมก็เพิ่งเคยกินขนุนอบกรอบนะ มาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ตอนเคี้ยวคือได้กลิ่นขนุนอะ มัน นี่อะไรเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย มันม่วง ทานอส อย่าลืมนะครับ หาซื้อได้ที่ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ให้นะ